สวัสดีค่ะ พบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า W นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหน้าตาร้านเป็นยังไงนะคะ ไปกันค่ะ มาแล้วนะคะ อันนี้ W นะคะ เปิด เก้าโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้คือสมาชิกของเราวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตัวร้านนะคะ W นะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งอะไรกินกันก่อนนะคะ เข้ามาร้านแล้วนะคะ W นะ ก็จะมีของกินเยอะเลย มีขนมให้เลือกเยอะเลยนะคะ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยน่าอร่อยจังเลย สตรอเบอรี่น่าอร่อยมากเลย บรรยากาศร้านน่านั่งมากเลยนะคะทุกคน สวยงามมาก เด็กๆกำลังสั่งอยู่นะคะ ว่าจะกินอะไรกัน อันนี้คือเมนูนะคะ ที่เราสามารถเลือกสรรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อืม น่าอร่อยทั้งนั้นเลย มาดูบรรยากาศ <laughs> นี่บริเวณข้างนอกนะคะ บริเวณข้างนอกร้านนะคะ อืม
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
ได้แล้วนะคะ
เหลือของน้องพีชอันนึง
อ๋อ จะมีบ่อ ปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ตอนนี้ปลาคาร์ฟยัง เล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่โต เยอะแยะไปหมดเลย อืม น่ามานั่งมากค่ะ แนะนำเลยนะคะ อ๋อ อันนี้ก็ข้างนอกนะคะ ข้างนอกของคาเฟ่นะคะ จะมี ที่นั่งวิวสวยๆให้กับ ลูกค้านะคะ ที่มานั่ง สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะพาชมนะคะ รอบๆ กำลังจัดสวนใหม่ก็มีนะคะ อยู่ข้างนอก ด้านตรงข้าม ค่ะก็อิ่มอร่อยกับร้านกาแฟ ดับเบิลยู นะคะ ร้านนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครว่างก็มานั่งได้เลยนะคะ บรรยากาศดี สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย